เออไม่ใช่รถเมล์นะ
โอ้ตีโอ้ยอันมอบไปผู้ใดแน่นอนนี่
แล้วก็ มอบให้เด้อมอบให้น้องเมฆคนสวย
น้องเมียคนสวย
มือ
แล้วก็มอบให้คนข้างศอกในเด้
จ้า
อีหยังคือคนขาง
อ
โอ้คนขางศอก
ศอก
กับเมียอันเด้
โอ้
เว้ยคนขางศอกคือเมีย
อืมแล้วก็มอบให้อันนี้
จ้า
แม่นกลูกนกสาคำแก้วเมืองบุญก็เจหน่อยพะน้ำเมเด้อก็เจ
จ้
เบ
นางเด้อ
าเดี๋ยวจัดให้เด้อพ่อเด้อ
แล้วก็ทุกเสียงทุกสายเด้อ
จ้าจ้า
ลาตรีสวัสดิ์
โอ้ย
ค่ะโอเคค่ะโอ้นี่เนาะค่ะ
มีหอดลาตรีสวัสดิ์บ่ธรรมดาได้อเพิ่นนี่
เออ
เห็นอยู่กับนักดนตรีนี่อยู่ในโกดังรถแห่นี่ เพิ่นย่างนี่บ่เคยเหยียบน้ำเลยครับ
แม่น
เหยียบแต่แก้ว
อย่าตะเกียบ
บ่ได้ต้องใส่กระบูด
ไปยัง
ขาดบูดไม่ได้
บ่
เสียความรู้สึก
เดี๋ยวมื้อนี้
นี่
สิตำปลาแดกเอ้ยบ่แม่นตำตำบัก
ตำตำ
ตำ
ฮุง
ตำบักหุง
บักหุ่ง
ตำบักฮุงสู่กิน เจ้าเห็นหุงบ่พอเจ้าเห็นหุงบ่
บ่เห็นพองล่าง
นี่หุงอยู่นี่นี่คนถือให้เลยนี่
นี่หูนี่แม่
เออเห็นอยู่พองล่าง
อ้าวเห็นอยู่บ่อ๋อเห็นพอล่างๆติ
เออพอไปพอไปได้ไปได้
บ่เห็นหุงแต่เห็นหีว่าติ
โอ้ยเรื่องโอ้ยมันนั่นนะผู้สาวมามันนั่นถามมากันเลยมาถ่ายเราอยู่นี่ขับว่าข้าพวกนี้เขาสีในห้องแล้ว
บ่
อะไร
โอ้ย
โอ้
อะไรนี่
ย
โอ้ยคนละเงินลาย
ต้องถามแล้วมึงถามมึงที่แหละ
ข้านักดนตรีซื้อ
อ่ะเดี๋ยวยืนอยู่นี่แป๊บนึง เดี๋ยวสิให้น้อง